ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ต้องพอไก่น้ำแน่
ช่องพอไก่น้ำแน่คือเก่าแล้วเนาะครับเนาะหลังจากห่างหายไป
ยาก
2-3 มื้อ 4-5 มื้อแล้วพี่น้อง
ยากคือตาเห็นนี่ล่ะขั้วมันโยท่านแล้วปันได้ดอก
ก็คือยาก ครับผมก็ค่าปลูกมันเด้อพี่น้องปลูกมันมื้อนี้ก็คือว่าเราบรรยากาศก็น้ำท่วมคือเก่าแล้วครับมองล่ามองปล่อยก็
เอาเดี๋ยวบัดดีไป
สภาพ เอาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเพราะว่ามื้อนี้ได้หยังแน่เนาะมานำเสนอ
บ่เห็นกันหลายเมื่อคิดฮอดอยู่ดอก ได้ควาย
ได้กล้วยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเอาบ้านนี้
แม่นเมื่อนี่มีสองตัวนะ
โอ้ตัวนี้คืองามแท้พ่อ
มีตัวหนึ่งกับแม่ลูกเดี๋ยวคอยที่สายใจฟังดอกพี่น้อง
โอ้ มีแม่ท้องว่างแม่หนึ่งกับแม่ลูกเนาะครับเนาะ
แม่น
เอาเบิ่งกันแม่ที่หนึ่งเลยครับบ้านนี้
ตัวนี้
เอา
แม่พร้อมผสมมีพาลูกไว้แล้วหนึ่งตัว
โอ้เป็นแม่พร้อมผสมพันธุ์ลูกมาแล้วได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
แมนความสูงเพิ่น 137บวกลบเด้อพี่น้อง
โอ้ สูงอยู่ที่137บวกลบเด้อพี่น้อง
มาเบิ่งว่านี่อัตลักษณ์เพิ่นเด้อ
เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้คือมักแถนอกกล้วยแม่นี่บ้านนี้
ตาแต้ม
เด้อพี่น้องเอ้ย
คักบ่แม่งกะเบี้ยเจ้า
แม่งกระเบียจับใหญ่เด้อครับ กล้อง
พุ่น
ทางไกลอีกอันนึง
เบิ่งพุ่นตาแต้มแก้มจ้ำสองมอง
ครับผม แต้มบักใหญ่ครับผมบัดนี้ เอาเบิ่งช่วงเอิร์กเพิ่นครับบัดนี้
เอาเบิ่งเอิก
เออเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิ่งตรงๆผูกโบ
ครับผมอ่องข้อขาวเนาะ
โบลักสีขาว
ครับผม
โบเป็นโบลักสีดำ
อ่องข้อขาวชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผม
เบิ่งบักพร้าวโลดเบิ่งจีบเล็บจีบเท้าเพิ่น
อกขาวใหญ่ๆเด้อครับ
ข้ออ่องถุงน่องขาวจั๊ว
ข้ออ่องถุงน่องขาวผูกโบพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ผูกโบลักสีขาว
โอ้ อู้งามแท้ว่าพี่น้องเอ้ย
<laughs> ปากคาบแก้ว งาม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 
ตัวเบิ่งถุงเท่าถุงขาเพิ่น
กล้องเจ้าก็มีตัวนี่ อ่ะเบิ่งตัวเบิ่งกำไร
เอาเบิ่งเพิ่นเบิ่งท้ายเบิ่งก้นเบิ่งแบบนี้
เอาเบิ่งไทยเบิ่งไทยเบิ่งไทยอ่ะ
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่กำลังมองหาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ
เบิ่ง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  สีเพิ่นก็งาม
สีงามดีเนาะพี่น้องอัตลัก
สีดอกเก้างาม
ษณ์แบบนี้หายากแม่นบ่พ่อ
เบิดปีเบิดศาสตร์หัวตาข้อนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ อัตลักษณ์แบบชัดเจนแบบนี้หายากเด้อพี่น้องปากคาบแก้วพร้อมครับผม
ยากปลูกมันถึงหาคุ้ยมาให้เจ้านั่นละ
ตัวพี่น้องเอ้ยเบิ่งข้อเพิ่นตันจือลือครับผม
หาตัวงามมาได้พ่อใหญ่ไก่ได้เบิดซ้ำนี่ละสุดแล้ว
<laughs> สุดงามแล้วแม่นบ่
ว่าแต่ว่างามข่อยนี่ละแต่ว่างามหมู่เจ้าบ่
เอามานี่
<laughs> สูง137บวกลบเปิดไว้
โอ้
95คะแนน
สูงอยู่ที่137บวกลบเปิดไว้95,000เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น ผู้ใดมาก่อนได้ก่อน
ป้าถุงเท่าเพิ่นนี่ขาวดีเนาะพ่อ
เบิ่งคักพี่น้องเบิ่งคัก
เบิ่ง หางเพิ่นครับบัดนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งหาง
สันประคอข้อปลาดูนั่นฝนตกลิ้นอีกแล้ว
หุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งนมผ่านลูกมาแล้วตัวหนึงเด้อพี่น้องเด้อแนวนี้ตัวกันบ่ได้หรอกครับ
ตกแล้วบาดนี้มื่อเจ้าไปจับสัตว์เอาตรวจมดลูกร่างกายให้ผ่านใส่ระเดชแล้ว
โอ้เหลือแต่พี่น้องไปจับสัตว์เอาเนาะครับเนาะบ้านนี้เอา
แม่น มักคักมักแน่ละคุ้ยตัวนี้ข่อยเขากับโค่นเขาเบิ่งไงเบิ่ง
โอ้ตัว โอ้หน้าตาคืองามแท้นะ
มือข่อยเบิ่งมือข่อย
ตัวส่งหูกลางวันตัวนี้พ่อ
ห้องสองทาง หวนจังน้อยไปอ้ยู่เพชรอุดรอุดรหูกะหูพี่น้องเอ้ย
โอ สายออกสายเพชรอุดรแน่เนาะ แต่ว่าควายอัตลักษณ์ตาเต็มๆจังซี่นี่เป็นควายหายากอยู่เนาะพ่อเนาะเว้าตามจริงคือหายากเนาะครับ
กินกาง่ายเลี้ยงกาง่ายเบิ่งบักข้าวเพิ่นรวด
ข้าวบักไงเด้อพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้งาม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 
โอ้ กีบเล็บเพิ่นนี่ กีบเล็บนี่คืองามแท้เนาะ
ม่นเมืองครึ่ง แต่ว่ามันก็มีขี้ตมเนี่ยแล้วมัน
ครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ก็ฝนตกนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ฝนตกลิ้นเด้อ ถ่ายทำกลาง
หาบเพชรหาบพลอยก็มี
กลางบรรยากาศฝนตกเนาะครับเนาะ
ฝนก็ตามธรรมดาธรรมชาติของ
ตัวพี่น้องเอ้ย
โอ้ย งามงาม
โอ้ โอ้ย แม่นี่ ผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สายแรกกิ่งกลางเขาคือนำเลยพี่น้อง
อัตลักษณ์มาเต็มเลยควายตัวนี้ ถ้าพัดเอาควายมากกว่าก็ว่าตัวนี้ล่ะ พ่อไปพ่อมางามข่อย แต่ว่างามหมดเจ้าบ่
เอา
อ่ะ สูง 137 บวกลบ เปิดไว้ 95 เด้อ
95 พี่น้อง คะแนนเด้อพี่น้อง ให้โทรมาสอบถามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
โทร โทร
ทางไกล ทางไกลเฮาก็มีรถรับส่งคือเก่าครับผม
แม่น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  เสื้อกับแถมเสียคือเก่าเด้อ พ่อใหญ่ไก่ได้เสียมาแล้วเด้อ
แถมเสียคือเก่าเด้อพี่น้อง เสีย
ซุมนั้นไปสิส่งไปที่นี่ไปขึ้นให้ดอก ไปสั่งมาอยู่มันทันแล้ว
สั่งมาอีก 100 โตเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็ยากแน่ สิบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใด เพราะว่าก็คาปลูกมันเนาะครับ
ยากหลาย
เอา นี่เด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องโทรมาเด้อครับเด้อบาดนี้ เอา ตัวต่อไปเด้อบาดนี้ เป็นแม่ลูกเนาะครับเนาะ เบิ่งลูกเพิ่นเด้อพี่น้อง เบิ่งลูกเพิ่นก่อนครับผม เบิ่งลูกเพิ่นก่อนครับ นี่เด้อลูกตัวแม่เด้อพี่น้อง
ลูกตัวแม่
ป๊าด ลูกตัวนี้กับ
ลูกปังแปดริ้วมีใบเด้อ
โอ้ ลูกปังแปดริ้วมีใบ
แม่น มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอด
แม่น
ป๊าดโธ่ อัตลักษณ์เพิ่นแม่ พี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งแม่เพิ่นก่อนซะก่อน
ขนาดน้อยๆ ซ้ำนี่เด้อพี่น้อง สูงยาวครับผม
มา มา มา
เอา มานี่เบิ่งแม่เพิ่นครับบ่
เอาแม่เพิ่นนี่ความสูง 136 บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ แม่นี่สูงอยู่ที่ 136 บวกลบ
โอ้ ครับผม โอเค
ตาแต้ม
ตาแต้ม
โอ้ ตาแต้ม
แก้มกระจ้ำ
แก้มกระจ้ำเนาะ ข้อสองอ่องเนาะครับเนาะ
ข้อสองอ่อง
ใหญ่ๆ กีบเล็บ
เพิ่นก็ธรรมดา ลูกเพิ่น พุ่น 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 ลูกเพิ่น
เบิ่งลูกพี่น้อง ลูกปังเลยครับ ปังแปดริ้ว
แปดริ้ว
ครับ มีใบหลอดครบเด้อครับเด้อ
ลูกเพิ่นได้ 3 เดือนกว่านี่แหละพี่น้องเด้อ
ลูก 3 เดือนกว่าสิใช่ 4 เดือนนี่แหละเนาะ
แม่นๆ สิไปหาสี่
แม่เพิ่นผสมไหมครับ
ผสมแล้วได้ผ่านหนึ่งรอบ
โอ้ ผสมผ่านหนึ่งรอบ ผสมพ่อใดครับผม
แม่นๆๆ ทองเอก
ผสมทองเอกไว้ผ่านหนึ่งรอบเด้อพี่น้อง
ผ่านหนึ่งรอบแล้ว
โอ้ ซื้อสองนี่เอาไปรุ่นสามตัวนี่พ่อ แม่นๆ โอ้ ยาวแท้ว่าพ่อเฮ้ย บาดนี้
ยาว ยาวปานรถ
เอาเบิ่ง เบิ่งทรงหูก็ดูพ่อบาดนี้
อันนี้ของเพชรแท้เนี่ย
โอ้ เพิ่นได้ลูกจักโตก่อนนี่พ่อนี่
ฮะ
เพิ่นได้ลูกมาจักโต โอ้ ได้ลูกมาตัวหนึ่ง ตัวที่สองนี่พี่น้องไปรุ่นเอาโอ้
แม่น
สายเพชรอุดรตัวนี้พ่อ
เอา หูพับ พุ่น เห็นบ่หูเพิ่น
โอ้ สายเพชรอุดรเด้อ เพิ่นอยากตื่นกล้องแน่เนาะ คือว่าล่ะครับ เพิ่นก็ไม่
เขาข้อยก็เปลี่ยนให้ บักกระดิ่งข้อยก็ใส่ใหม่ ว่าใส่บ้านใส่เมืองนี่ล่ะ ซื้อมาก็ได้
โอ้ รับประกันตำหนิเนาะพ่อ
บ่มีแบบนี้ที่คนดอก คร้านเว้ากับคน
ป๊าดโธ่ แม่นี่มัน
มีปัญหา
สูงยาวดีเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกเพิ่นยังอุ้ยเห็นบ่ ลงเก่ง ฝนกะตกแล้วพี่น้อง
เอาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งผุ่น
ความสูง 136 บวกลบ
หางนี่ หางเป็นหางเด้อพี่น้อง
เออ หางเป็นหาง
เพิ่นอยากตื่นกล้องแน่เนาะครับเนาะ ก็คือว่าแหละ ควายเพิ่นมาใหม่ครับ เบิ่งนม เบิ่งหางนมเพิ่นครับผม บัดนี้นมใหญ่ๆ
เออ เพิ่นสิออก
เอ้ย เบิ่งลูกเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
อ่ะ สูง 136 บวกลบ แม่ผสมพันธุ์หนึ่งรอบท้องเอก
ครับ
ลูกปังแปดริ้วมีใบมีหลอด แม่เพิ่นก็มีใบมีหลอดคือกันเด้อ
เอาบาดนี้ ราคาได้พ่อ
ราคา 14 9,000
โอ้ เปิดไว้ 14 กับอีก 9,000
แม่น
ต่อได้เบิดมื้อ
ต่อได้เบิดปี
เบิดปีเด้อพี่น้อง บ่แม่นเบิดมื้อเด้อครับเด้อ เอาบาดนี้ ก็คือว่าเน้นให้โทรมาสอบถาม หรือว่าพี่น้องสะดวกมาเบิ่งตัวจริงได้เนาะครับเนาะ
ปังคักๆ นี่นี่
ป๊าด ลูกมางามแท้เนาะ
งามๆ
ป๊าดโธ่
ซื้อแม่ลูกเบิ่งลูกซะก่อนจั่งเบิ่งแม่
ครับ
เออ มันเป็นจังซั่น
โอ้ แม่ก็บ่แม่นแม่น้อยเด้อ เป็นควายแม่ใหญ่เด้อครับ แม่ใหญ่ แม่ยาว
แม่บอกได้สบาย
ครับ อนาคตนี่คือไปรุ่นสามมันเนาะพ่อ ซื้อไปสองนี่ไปรุ่นสาม
เออ เออ ไปรุ่นสามเอา โอ้ ข้อยก็คิดว่ามันสิติดอยู่ดอก มันบ่อ้วน
โอ้ เพราะว่าเพิ่นผ่านไปแล้ว ผ่านรอบนึงแล้วเนาะ
ผ่านรอบนึงแล้ว แต่ว่าหมู่เจ้าก็ฟ้าวเจ็บใจ มันต้องพุ้น เป็นเดือนกว่าพุ้น โอ้ สองสามรอบ
มันจังสิตรวจท้องได้เนาะครับ
ให้มันสี่รอบซะไป 2 เดือนซะ
ครับ มันจังตรวจท้องได้เนาะ จังชัวร์เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ก็คือนี่เฮาเอาไปรุ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ ให้ไปรุ่น
ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ่ายทำฝนก็ตกเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกลิ้นเบิ่งเด้อครับ ลูกเพิ่นนี่งามอีหลีพี่น้อง งามงาม
งามงาม เอาล่ะ มาหาแม่
ก็คือว่าแล้วเนาะ ลูกปังเนาะครับเนาะ ปังแปดริ้วนี่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง เบิ่งโลดครับ ผู้ใดที่กำลังมองหาเด้อพี่น้องเด้อ ก็ดีกว่าซื้อแม่เปรี้ยวเนาะ ซื้อสองไปรุ่นสามเนาะครับเนาะ
แม่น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 
มักตัวใดนี่ตัวที่หนึ่งครับผม นี่ตัวที่หนึ่งนี่เป็นแม่แยกลูกเนาะครับเนาะ
37 บวกลบ
ครับ นี่เอา นี่แม่ที่หนึ่งครับผม
37 บวกลบ สถานะเพิ่นท้องว่าง
ท้องว่างครับผม
เออ ตรวจร่างไอ้ข้างใน ร่างไข่มดลูกดีมาตรฐานผ่าน
ครับ
หมู่เจ้าไปจับสัตว์เอาเซิงโตงามใส่
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกเด้อนี่
เออ
เอาตัวนี้เปิดไว้ 95 เนาะครับเนาะ
เปิดไว้ 95 คะแนน
ครับ เอาแม่ลูกนี่ก็เปิดไว้
แม่ลูกก็มีใบมีหลอด ลูกปังแปดริ้ว
ครับผม แม่ผสม
แม่ผสมแบบท้องเอกไว้ ผ่านหนึ่งรอบเด้อมีใบเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ
ผ่านหนึ่งรอบ
ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ฝนอยู่นี่ละ
ก็คือว่าแล้วเนาะ เอาพี่น้อง เอาสุดท้ายนี้เขาก็มีอย่างไรเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ เดี๋ยวข่อยว่าถ้าได้ว่าแม่ดอกมื้อนี้ฝนไล่
ฝนตกนะครับเด้อ ฝนตก
เอาคลิปหน้าเด้อ ข่อยมาคือเก่า
ครับ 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 สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ